พี่น้องครับ อันนี้กับข้าวเที่ยงคอนวอยเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้ผู้ลางคนเบิ่งคลิปหมู่บ้าน เอ้า คืออันคนหลายๆคือเฮ็ดกินหน่อยแท้ รอบเที่ยงนี่จะเป็นของคอนวอยนะครับ กินเฉพาะคอนวอย เด็กๆจะกินรอบเย็นนะครับ เพราะว่าเด็กๆตอนนี้นอนเขายังไม่กินนะครับ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผม อันนี้ของ โอ้ เป็นตาเผ็ดแท้เอ็ม เผ็ดๆเลยจังแซ่บเนาะ
แม่นจ้ะ มันจังดับกลิ่นคาว
พุ่น พ่อใหญ่ก็จ้ำป่นไปถืกแจ่วอยู่พุ่นล่ะ จ้ำถืกหีแมวฮ้องง่าว กินข้าวแซ่บ แข็งแรงคัก ยอมยอม สุดยอดอีหลี เฮ้ย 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 เฮ้ย
พ่อเดี๋ยวพ่อ พ่อ พ่อเดี๋ยว
อ้าว ได้ใบตองกล้วย
พ่อ เอาก่อน
โต๊ะหยัง โต๊ะนั่งแต่งหน้าบ่นี่ นี่ ได้มาแต่ไสนี่
มาแต่อันข้างป่า
อ่ะ คือเบิ่ง โอ้ อาจารย์หวังขึ้นรถแอร์อีกแล้ว ฮู้อยู่ดอก บ่มีรถแอร์น่ะ
อันสิพากันออกเงินกันผู้ละ 100 200 ว่าซั่น เติมน้ำมันนอนว่าซั่น
โอ้ ก็สุดยอดแล้วเนาะ
มา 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 สิเฉลี่ยกัน
จักเลี้ยว ข้อยบ่ได้ขี่นำเจ้าเนาะ
ผู้ใดอยากนอนซั่นดอก มา
ข้อยบ่ได้ขี่นำเจ้า กินกับอะไรอ่ะ
ป้านย่างไปห้องน้ำแต่ว่า
อยู่ไส โอ้ หั่นเด้
น้ำมัน
ฮะ อยู่ที่ห้องน้ำ ฮะ
เขาได้บ่นี่
ได้
เขาทางใด
ก็ขึ้นไปเทิงตู้มันเถอะ
บ่ มันมีปล่องเขา เขาจะล้อมไว้
นี่ ติ บ่ มีปล่องเขาอยู่เด้ เอาเทิงเว้าเทิงไห้เป็นหยัง
ไห้แม่ยายไล
แน่
โอ้ นิสัยบ่ดีเลย
อย่าไปหาไข่มัน นี่ครับ ตั้งเวทีแล้วครับ เขาบอกว่า อย่าไปนั่งทับเงิน นั่งอยู่บ่ได้เงิน ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดีครับ เที่ยงตรงนะครับ ตั้งเวทีเรียบร้อยนะครับ วันนี้ตลาดฉลองกรุง 39 นะครับ เพิ่นว่า 39 เด้อ บ่แม่น 29 พี่น้อง แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ โอ้ ยังล่ะ
จอง
จองจังได๋ เวทีมันมาฮอดพี้ สิมานั่งจังได๋
เขาก็ออกไปพูด
จองก็ไปจองทางหลังพุ้นตั๊ว แม่ใหญ่ปู เอา บ่เชื่อข่อย เขาว่าเจ้าบ่ได้นั่งอยู่นี่ เอา เวที สิมาจองเต็นท์จังได๋อยู่นี่ พุ้น ไปจองพุ้นตั๊วเนาะ ขี่ใส่ถังให้ยายดูกเอ้ย ลุยลุยครับวันนี้จวดจัดฟาดบึ้มแน่นอน โอ้ ไคแต่มันบ่แดดปานใดมื้อนี้ ไคแต่มันบ่แดดปานใด เจ๊ดูเข้าได้บ่ บัดอันบ่มานำลูกชายลูกชายไผสิเฮ็ดให้นั่งซั้น
มันเฮ็ด
ฮะ ธุระ แต่เว้ามันยังบ่เว้านำข้อยอยู่
บ่เว้าดอก บ่เว้าดอกนอนกอดซื่อ
<laughs> มันไปไสล่ะบุ
มันไปอยู่น้ำพอดนมันพุ่น
ฮะ
ยูโร
เลย ยูโร
ยูโรไปอยู่น้ำพอ
ยูโรมันไปอยู่ว่าอันติดพอดน
อืม
ติดพักไรมันเลยอยู่ว่าพอดนซะ
เอาดากให้ดมแล้วอยู่เลย
พอโดนพามาจีบสาวเด้
เออ
อืม
สันดานบ่ดีแนวนี้ล่ะ
ใส่บ่ดี
บ่แม่นนิสัยเดะสันดาน
โอ้ดีมาก
<laughs>
มาแล้วเด้อบาทพี่น้อง
เป็นนำสันดานมันบ่แม่นนิสัยเด้อ
ครับของครับ <laughs> นิยม
<laughs>
ไม่ได้มาดิอารมณ์ดีเนี่ย
นี่ นี่พ่อใหญ่หวังนี่คือกันนี่ ไปออก
เนี่ยคนพาน้ำทางนี่
โอ้ยจีบซื่อๆนั่นบ่แข็ง ใจบ่แข็งแหม
คำเว้าสุดยอด
คำเว้านี่โอ้ยน้ำไหลไฟดับ แต่ว่าบ่แข็ง
เออบ่แข็ง เอาน้ำแข็งมาจ้ะ
เอา โตมึงให้มึงรอดก็อีภาคมึง
อยากได้แต่แข็งเลยจังมีน้ำ
จะบ่สบายอย่ามาใกล้กู
แต่ไล่ละยาสุยไปซื้อมา
ปาดเว้าก็เว้าเด้อข้อย บ่เคยแบบว่า บ่ไข้จักเทื่อแหมนอกจากโควิดตั้งแต่พู้นล่ะจั่งก็แล้วเลย โอ้ยคนถ่ายคลิปหาหยุดอยู่ ก็หิ้วไปทีละอันตั่ว เออ ไป เออ นั่นน่ะ อืม เอาขอบคุณพี่น้องปองไปทุกคนนะครับบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับผมถึงมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตลาดฉลองกรุง39เพิ่นบอกมาในคอมเมนต์นะครับผม ตลาดฉลองกรุง39ลาดกระบังนะครับผมมาม่วนนำกันมาแรงครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเต็มวงเต็มโชว์วันเสาร์จะเหงาได้ไงนะครับวันเสาร์จะเหงาได้ไงพรุ่งนี้ก็วันหยุดนะครับวันอาทิตย์วันจันทร์ก็หยุดชดเชยอีก1วันนะครับผม เอา อยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนครับ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ วันเสาร์จะเหงาได้ไงจ๊ะ
น้อยอะไร
ฮะ
บอกให้กินน้ำเย็นบอกว่าย่านไอ
ไปกินล่ะ ไป
เฮาเกิดก่อนมันต้องสิย่านหยังบอกแม่อยู่โลก
จะสิไปนำหอดปิดวงหุ่นแม่นบ่
เออคันพ่อใหญ่ มาให้มัน เอาตัวรอดได้จักคราวก่อน
อ๋อ
คันพ่อใหญ่มา
เดี๋ยวมันก็เข้าหมู่ได้ดอก
พ่อใหญ่มาข้อยก็บ่ได้มานำ
อืม
พ่อใหญ่เมือข้อยจั่งสิมาอีก
แล้วมาแต่ละเทื่อจักเดือน
4-5 เดือนแต่คราวนี้ก็สิโดนอยู่เพราะว่าต้อง
โอ้เพิ่นได้ปิดวง บ่
อั่น
อืมอ๋อเอา อะขอบคุณทุกกำลังใจครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ